สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูไก่จะพาเด็กๆทุกคนไปทดสอบที่สมองของเราค่ะ ด้วยกิจกรรมเบรนยิมค่ะ กิจกรรมเบรนยิมของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อว่านกกระจิบและนกกระจอกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันเลยนะคะ นกกระจิบ กระซิบ นกกระจอก บอกหัวถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง อันนี้คือรอบที่หนึ่งนะคะ หัวถลอก รอบที่สองเข่าถลอก รอบที่สามศอกถลอกค่ะ ทั้งหมดสามรอบนะคะ เราจะร้องเพลงทั้งหมดสามรอบ รอบที่หนึ่งหัวถลอก รอบที่สองเข่าถลอก และรอบที่สามศอกถลอกค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ นกกระจิบกระซิบนกกระจอก บอกหัวถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง นกกระจิบกระซิบนกกระจอก บอกเข่าถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง นกกระจิบกระซิบนกกระจอก บอกศอกถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง เยี่ยมค่ะ ขออีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ นกกระจิบกระซิบนกกระจอก บอกหัวถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง นกกระจิบกระซิบนกกระจอก บอกเข่าถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง นกกระจิบกระซิบนกกระจอก บอกศอกถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง เยี่ยมค่ะอีกหนึ่งรอบค่ะ นกกระจิบกระซิบนกกระจอก บอกหัวถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง นกกระจิบกระซิบนกกระจอก บอกเข่าถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไร เอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง นกกระจิบกระซิบนกกระจอกบอกศอกถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไรเอายาแดงใส่แล้วจะหายเองอีกหนึ่งรอบค่ะ นกกระจิบกระซิบนกกระจอกบอกหัวถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไรเอายาแดงใส่แล้วจะหายเอง นกกระจิบกระซิบนกกระจอกบอกเข่าถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไรเอายาแดงใส่แล้วจะหายเองนกกระจิบกระซิบนกกระจอกบอกศอกถลอกจะทำยังไง นกกระจอกบอกไม่เป็นไรเอายาแดงใส่แล้วจะหายเองเยี่ยมมากเลยค่ะขอพี่ช่อดอกไม้ค่ะช่อดอกไม้ช่อใหญ่ๆมอบให้กับความตั้งใจของตัวเองนะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนค่ะ